เจ็ดหาเจ็ดเลยเนี่ย นับดูก่อนตลกอ่ะ
เดี๋ยวคิดก่อน ให้ร้อยหนึ่งไปเลยนะคะอาจารย์ไม่ต้องทอน
ไม่เยอะ ใจมากเลยอ่ะ
อีกที่เหลือคิดก่อน กินข้าวไหลยังกำลังเฮ็ดหยังน้อย คือทอดหลายหลายหัวใจให้โทรมา ทาย นับตั้งแต่ ห่างมาไกลเพิ่นทำซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามทางใจ งานหนักบ่อายเจ้านายใจดีอยู่บ่ ข้าจ้าง ขอได้ตามที่รอบ้างไหม สู้งานนานมือเหงื่อและกลืนฟังแล้วเห็นใจ ลาไหม เป็นจังไรห่วงใยเหลือ ใช้บัตรเติมเงิน ขอบคุณนะคะ แซ่บบอ วอนอ้ายอย่าทำงาน มุ่งทำเงินจนเกิน กำลัง กินข้าวและยัง อีกครั้งกับคำถามนี้ เป็นห่วงอี คนดีที่ใจเฝ้า ไว้ เฮ็ดงานสายบัตรเติมใจน้องใกล้หมดกัน เอาไว้เมื่อใดว่างว่างค่อยมานั่งกินข้าวนำกัน ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ ใครที่มีเรื่องราวความรักคล้ายๆเพลงนี้นะคะแล้วมาเที่ยวงานเนาะ ส่งกำลังใจให้ทุกความรักเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อ้ายคงบ่ฮักน้ องอย่างจริงใจ สิ่งเว้ากันไว้ถึงบ่มีค่า ทุกอย่างแค่หยอกเบิ่งออกดอกนา ซื้อเจอหน้า ลับตาก็เหมือนลืมกัน โอ้เศษคำหวานเพ้อในความจำ ล่อใจถลำลงตามคำมัน เว้าหยอกสั้นบอกที่ว่าฮักกัน ตัวไปวันวัน อากันบ่มี แม่นบ่ เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ จนน้ำตาซึมพอใกล้สิลืม อายกลับหวนมาต่อ เที่ยวมาเว้า หยอก คือทอดหัว ตัวให้คือต่อ จักหน่อยก็ลอย ลาไกล แบบนี้ละเนาะคนบ่จริงจัง ชอบบ้านความหวังแล้ววางง่ายๆให้จบน้องเจ็บ ลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจ ตัวให้คือทอดเฮ็ดหยัง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเงินรางวัลหลายๆเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ในวันที่ไม่มีอ้าย แต่ก็ยังมีตายอรไทยอยู่เด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ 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 ขอบคุณค่ะ ฟ้าเอ๋ยมีไว้ เฮ็ดหยัง ถ้าอ้ายบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน บ่มีก็ได้ ปากซอยตรงนั้น หากอ้ายลืมวันเคยเที่ยวร่วมทาง มีไว้ เฮ็ด ยังถนน หากอ้ายบ่สน มาเดินเคียงข้าง เมื่ออ้ายเลือกคน ผู้มา ทีหลังโลกนี้ทุกอย่าง เหมือนสิ้นความหมาย เอาท่อนต่อไปนะคะทุกคนต้องช่วยต่ายดังๆด้วยนะคะ หากบ่มี ใจเหงา
ได้ทุกคน
ชีวิต สิ้นแรงใจ หากอ้ายเพียงนี้ ยังเคียงลม น้องคงฮักใคร บ่ได้ ตราบที่ ทุกลมหายใจ คือทอดแต่อายนั้น ตราบที่ ทุกลมหายใจ คือทอดแต่อาย นั้น อ่าปรบมือให้ตัวเองดังด้วย โอ้
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
ยัง
แสดงที่วัดไร่ขิงมีนกหวีดขายเยอะ
อืม
เพราะว่าร้านเยอะมากเลย
เนาะ
มีของกินเยอะมากครับ พี่ต่ายได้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 
เออ มองไปเนี่ยร้านนกหวีดเพียบเลย
ใช่ไหม ใช่ ได้กินอะไรยัง ได้กินอะไรยังผมร้าน
ค่ะ
ขายของกินเยอะมากครับ
ใช่ค่ะกินอะไรมาคะ ยังไม่ได้กินเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ พลังเยอะขนาดนี้พี่ต่ายถือไม้นะเสียงยังไม่แหลมขนาดนั้นเลย เออนี่นี่มาแบบสดๆเลยนะคะ
แหลมเลยเหรอแหลม แหลมเลยเหรอ
<laughs> ขอบคุณนะคะโอ้โหวันนี้
ครับ
วันนี้ขึ้นมาสี่ห้าเพลงนะอาจารย์รางวัลเยอะมาก
ครับ เหรอฮะ
รางวัลหน้าเวทีเยอะมากนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ไม่ค่อยถึงแถวข้างหลังเลยฮะวันนี้เนี่ยถึงแถวแถว
ขอบคุณนะคะ <laughs> มันอยู่ข้างหลังอะเนาะอยู่ข้างหลังอะเนาะก็
เออใช่
อืม มันก็ตรงๆอะเนาะอาจารย์เนาะอยู่ข้างหลัง
เออเราเราขยับวงลงไปอีกชั้นหนึ่งดีไหมหมายถึง
<laughs> นะหมายถึงนักร้องไป ร้องอยู่นู่นเหรอคะ
อ่า
นักร้องไม่ได้เล่นดนตรีอ่ะเดินลงมาได้
เออเห็นไหมโห
ยายก็ได้นะยายก็ได้แต่หนูก็ไม่ซีเรียส
นั่นไงนั่นไง
อืม
ดูดูเออดูน้ำเสียงเหมือนเหมือนเหมือนคนโกรธ
นู่นให้ยืนอยู่นู่นก็เดินมาได้ เออ
น้ำเสียงน้ำเสียงไม่ค่อยใช่นะ
<laughs> ทำไมต้องเสียงสามเสียงสี่ด้วยเนี่ยเออ
หนูไม่ซีเรียสหนูไม่ซีเรียส
<laughs> เดี๋ยวอาจารย์แบบเสียงสามเสียงสี่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวรางวัลจะมาถึงเอง
ครับ ลมมาแล้วฮะลมมาแล้วไม่ร้อน
ใช่จะโอ้วันนี้อากาศดีมากอากาศดีมากๆนะคะอาจจะร้อนอบอ้าวอยู่แต่ว่าก็มีข้อดีเนาะลมตลอดเวลาให้ทีมงานเราได้
มา ครับ
หายใจหายคอได้คล่องนิดนึง